สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง พาพ่อแม่พี่น้องมาไฮ่มาสวนอีกแล้วค่ะ ตอกไฮเดรนเยียกอใหญ่ๆ เลยค่ะ งามๆ เลย มะพร้าวค่อยค่ะ เป็นอาหารของนกของหนูไปแล้วค่ะ ไม่ได้เวลามาเก็บเลย ดำตะปี้ตะปอด <laughs> แห้วไปหมดแล้วค่ะ อันส่วนต้นที่ล้มนะมันยังไม่ตายเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยังไม่ตายเลยค่ะ มื้อนี้เอ็ดจะมาละลองตอนเบิ่งค่ะ ตอนกิ่งน้อยมันนะ ว่ามันละใช้ได้อยู่บ่ เพราะยังไม่ตายเลยค่ะ รู้สึกว่าหลายอาทิตย์แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หลายอาทิตย์ละ พาไปได้มาสวน สวนก็ฮกเนี่ยเขา มะพร้าวหล่นทิ้ง อันเทื่อที่แล้วก็เอาไปอย่างหลายเลยค่ะ หลายแจกมีวาดมีไหว <laughs> หลายแจกอีหลีได้ ไม่ได้เว้าดินได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนี้พาสั่งดินมา อันนี้ทราย อันนี้ดิน เพราะว่าที่ของพามันเป็นอัน โอ้ เนี่ย ที่ถางไว้นะคะ หญ้าเต็มมาเติดคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมยเด้ โอ้ย เบิ่งแน่พ่อแม่พี่น้องที่ตอนไว้นะ หะเต็มเลยค่ะ ไอ้ตอนน้ำคือกันที่ขาวๆ น่ะ หะเต็มเลยค่ะ ตัดได้แล้วค่ะ พาซื้อดินมาแล้วเรียบร้อย นะพ่อแม่พี่น้อง โอ้ อาหาร เบิ่งไง เป็นอาหารของนกของหนูไปแล้วค่ะ นะ พาละมาตอนนั้นสองกิ่งใหญ่นี่นะคะ แล้วลองตอนเบิ่งว่ามันละใช้ได้บ่ มีลองก็ไม่รู้นะคะเนาะ จริงๆ แล้วอันกิ่งใหญ่ปานนั้นไม่น่าละตอนได้ แต่ก็ละตอนคือกันค่ะ มีตายได้พ่อแม่พี่น้อง ยังมีตายเลยค่ะเบิ่งแน่ โอ้ โอ้ย เหลือมาเพื่อเก็บอยู่ค่ะ โอ้ย หน่วยก็มีแม่นน้อยไปเลยเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ใหญ่เติบเบิ่งแน่ เทียบกับมือพา เทียบกับแม่โป่งพา ใหญ่เติบ ใหญ่เติบ โอ้ เหลือไว้ให้เก็บอยู่ น่ารัก น่ารัก แต่ว่าต้นนี้นะ คงละเก็บไม่ได้เพราะสูงแฮงแล้วกะสุกคักสุกแหน่ ถือเจาะเลยค่ะ อันนี้นะ มะพร้าวป่านี่ เป็นมะคือกันค่ะ เบิ่งนะ โอ้ย ซ้ำจะกินส้มไม่ได้อึดไม่ยะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่พาคิดว่าพาละตัดอันนี้นะ เดี๋ยวถ้าเฮ้ยได้อันมีเวลาตัดเพิ่นบ่น้อหรือนี่เลย คือเป็นมะงามอยู่เด้ อัน ถ้ามีเวลาเบิ่งเด้ น่ารักนะ <laughs> ความน่ารักของเรา ถ้ามีเวลาเราไปซื้ออันเลื่อยไฟฟ้านะมาตัด เพราะพาเคยอันเอาเลื่อยธรรมดาตัดแล้ว โอ้ย เมยพ่อแม่พี่น้อง ตัดมีแล้วก็เลยเซา อันนี้ก็มะองุ่น เฮ้ย ยังไม่ได้ซื้อฮางมาเสิร์ฟเลย ลาวเยอะเลย ลาวเลยคักขนาดแก โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง กระเป๋ายังไม่ได้โป่งเลยนะ อ้าย ใหญ่กว่าเก่าอีกค่ะ มะเดื่อข้อยค่ะ มะเดื่อข้อยน่ารักหลายๆ มื้อก่อนไปเบิ่งของพี่โลนค่ะ พี่โลนอังกฤษ ของเฮาพาว่ามันดก แล้วของพี่โลนแฮงดกพ่อแม่พี่น้อง ของเฮานี่เป็นอันมีดกไปเลยค่ะ ขนาดว่าดกดกนี่นะ ของพี่โลนนะดกคักดกแน่ ตามไปเบิ่งเลยเด้อ ช่องของพี่โลนนะ พี่โลนอังกฤษพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นอยู่ประเทศอังกฤษ เบิ่งแน่ เริ่มใหญ่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สงสัยเลยได้กินนำอยู่นะมั้ง มะเดื่อมีได้ถือได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มะคือกันมีถือ ต้นคือกันมีถือ กะต้นกะขยายพันธุ์กะง่ายง่าย บ่คือแพง มะกะย่างดกย่างหลาย บ่คือแพง กะมีเข้าเจอคือกันค่ะ มะเดื่อฝรั่งนี่แพงค่ะ แต่มะเดื่อฝรั่งก็มีสรรพคุณหลายสิ่งหลายอย่าง อ๋อ ต้นน้อยนี่ ต้นที่พาตอนมายังไม่ได้ ปีนี้ยังไม่เป็นมะค่ะ ปีนี้ยังไม่เป็นมะ ยังไม่เป็น แต่เบิ่งคือละเป็นได้ เบิ่งไง เริ่มเป็นตุ่มออกมา แต่ก็มีแน่เจอคือกัน อาจละเป็นก็ได้ค่ะ อ้าว อันนี้ผัดเลยบ่ซะ พาอุตส่าห์ย้ายมาหม่องนี้ พานึกว่าลาวเป็นอันต้นพุ่ม นึกว่าลาวมีเลย ลาวผัดเลยอันเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนะ วิสเทเรียว่าซั่น อันนี้ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง งามๆ อันนี้นะ อันนี้ก็เป็นดอกซากุระค่ะ ซากุระชนิดนี้แหละ มีแต่มะ ไม่ใช่ <laughs> ว่าไปทั่วทิศทั่วแดน มีแต่ดอกไม่ได้มะอันนี้นะ จริงๆ แล้ว มักอันที่กินได้พร้อมค่ะ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง ติต้นซาด บ่อูบค่อยใหญ่แล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งในที่ถางไว้นะ เบิ่งในที่พาถางไว้นะ อุตส่าห์ตะฝนถาง ก้อนละมือ ฮกคือเก่าค่ะ ฮกคือเก่า เพราะมีได้เวลามาได้ซะ โอ้ย ไอ้ยา <laughs> โอเค ขนาดปุถิ่มปุขว้างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หญ้าก็ตึม แต่เพิ่นก็ใหญ่เฮ้อ เบิ่งเนี่ย ใหญ่เฮ้อ ใหญ่เฮ้อ โอ้ งามงาม อันซ้ำจะกินสลัดนะ กินก็ตำบักหุ่งนะ มาเอาไปกินเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพื่ออยู่คือ ผ้าน่ะโตผู้เดียวโดดเดี่ยวได้ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ตายแต่ซื้อ ป๊าด คืองามแท้นี่นะ โอ้ย เป็นแนวนั้นล่ะ ไม่ได้มาเบิ่ง ไม่ได้เวลาพ่อแม่พี่น้อง อันซุมนั้นน่ะ โหยไปเลยค่ะ โหยไปเลย มาอันราสเบอร์รี่เขานะ อันนี้มาแบล็คเบอร์รี่ แม่นบ่เนาะ แม่นว่าแบล็คเบอร์รี่ก็แบล็คเบอร์รี่เลยเนาะ ป๊าด ความงามเด้อพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ โอ้ย หน่วยใหญ่ๆ เลยค่ะ แบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ แต่หน่วยอันนี้นี่ใช้ไม่ได้ค่ะ น้อย แต่ไปเฮ็ดแยมได้อยู่ค่ะ จริงๆ แล้วที่ซื้อมานี่เป็นพันธุ์จัมโบ้ อันนี้นะพันธุ์ใหญ่ พัดกลายพันธุ์ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เวลามาอยู่กับเฮาน่ะเป็นอย่างนี้ แต่ว่ามันดีที่ว่า ผ้ามักที่เราไม่ได้หนามค่ะ อันนี้พันธุ์ไร้หนาม โอ้ย มาอันนี้ค่อยกะ ตายซ้ำ อ้าว มีคนมาตัดยอด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพ้อเนาะมาตัดยอดเถอะ เบิ่งแน่ ยอดกุด เพ้อเนาะ เป็นอัน คนดูแลสวนบ่เนาะ เพราะว่าพาสั่งดินแล้วมันนะ มีแหน่เจอคือกัน แต่ว่ายอดเฮไปค่ะ ยอดเฮไปหลายยอดเลย ทุกยอดเลย คือเป็นอันนี้เนาะ เออ ก็ไม่น่าละตัดเถอะ เพราะว่าไม่ได้สั่งนะ แต่นี่เบาะแล้วว่า เพราะมื้อนั้นเรามาเจอนะ เบาะแล้วว่าห้ามตัด เพราะว่าเราปล่อย ลองปล่อยไว้ให้มันสุก กะสุกอีหลี พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ย กะสุกอีหลี เพราะว่าที่พามางวดก่อนนะ พอเบอร์เรายังซืนอยู่นะ พาก็เลยปล่อยไว้ เพราะเรายังมีสุกตอนนั้นนะ ยังมีสุกคัก ที่พาเอาไปดองนะคะ แต่ตอนนี้อันเอาไปดองแบบนั้นไม่ได้แล้วค่ะ เอาไปแช่อิ่มไม่ได้ละ อันนี้เอาไปดอง เอาไปดอง NS อันเหล้าหวานได้อยู่ค่ะ นะ พาละมาตอนเบิ่งอันสองกิ่งนี่ค่ะ มีตายพ่อแม่พี่น้อง แล้วมีตายได้ โอ้ ก็ปล่อยไว้ละเนาะ ถ้าเราไปตัดละ ปล่อยไว้ฮกนี่ละ ละตัดยอดนั้นทิ่มบ่นี่เลยนะ เก็บหน่วยแล้วตัดยอดทิ่มบ่นี่เลย ถ้าเบิ่งกันแล้วกัน โอ้ย มากะอยู่ในสภาพฮกๆ นี่ละพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ซื่นใจหลาย ยะสายแล้วกว่าอะไรได้มานะ <laughs> มากะจมเนาะ <laughs> ซื้อดินมา คือเขามาลงดินไว้เถอะ กว่าอะไรได้มา โอ้ย เบิ่งเนี่ย ดำกูปูกันปอดพ่อแม่พี่น้อง อยู่อันนี้ก็เต็มพื้น เบิ่งเนี่ย โอ้ย แต่เสียดายเนาะ เขาได้มองขายคือละคักค่ะ จักเราไปขายสิเลย โอ้ มาเด้อคือกัน เวลามันสุกมันได้แลนแจกได้ยังวะ กระโพดกระเลยยังวะ เบิ่งเนี่ย เผิ้งนะ เผิ้งเต็มเลยค่ะ บินว่อนๆ เลยนะ ไกลเนาะ มองไม่เห็น เป็นอาหารของแมลงไปหมดแล้วค่ะ มะพร้ำดีๆ ซื้อเขาก็ไม่ได้ได้ พ่อแม่พี่น้อง เป็นนั่นน่ะล่ะ น่ะ อยู่นี่กะงาแตะออกมา โอ้ เดี๋ยว เป็นนั่นน่ะล่ะ ว่าเราเซาก็ไม่ได้เซาจักเทื่อ อ้างในจังน้อยคันเว้าแล้วก็ดี โอ้ย น้ำมูกไหลพ่อแม่พี่น้อง อันมะอันนี้ก็เป็นมะติดหน่วยเฮอปีนะ โอ้ย คัก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหน่วยอ่อนตอนเนาะพี่น้องเอ้ย ห้าหน่วยอ่อนตอนค่ะ ปีที่แล้วก็เป็นดอกอยู่ค่ะ แต่ไม่ติด เอ้า เพื่อผมมาบุกอันสวนค่อยบัดเนี้ย หนู สงสัยหนูแน่นอน ป๊าด มาอย่างใหญ่เลยนะ กระต่ายค่อยจะล้ม ป๊าด เพื่อเนาะบาดนี้ โอ้ย บุกอย่างใหญ่ค่ะ อันนี้เป็นมะพร้าวอีกชนิดหนึ่งค่ะ เว้าแล้วว่าอันนี้ก็ได้ซื้อมาปลูกใหม่ ซื้อมาแซม ปีนี้แล้วก็เป็นมะเฮอค่ะ ปีที่แล้วก็เป็นอยู่ เป็นหน่วยหนึ่งเลยในเลยนี่ละ นี่นะ มะพร้าวอันนี้นะ ค่ะว่าเราตัดทิ้มพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นมะพร้าวป่าค่ะ มะพร้าวป่า มะมิราเบลเลอร์ โอ้ย ลาวก็เป็นหน่วยเฮอเบิ่งนะ เบิ่งนะ โอ้ งานี่ผัดใหญ่ หน่วยใหญ่เลยพ่อแม่พี่น้อง ว่าเราตัดทิ้มว่าซั่น โอ้ย ก็ไม่ได้ตัดเราเลยเนาะ เบิ่งนะ หน่วยเหลืองๆ นะ ผัดใหญ่อันนี้ โอ้ โอ้ ลาวก็งามเฮอเนาะ โอ้ ก็เลยไม่ได้ตัดแล้ว ซุมนี้น้อยๆ อันนี้ แต่ต้นเดียวกันได้พันธุ์เดียวกัน เป็นมะพร้าวมิราเบลเลอร์คือกัน โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะ มาค่ะ สวนนกก็ได้สดชื่นเจอนำนะ แตะกิ่งออกมาก็เป็นหน่วยเฮอโลด เราก็ได้ ความมันน่ารัก มะพร้าว โอเค พ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งมาแยงมาเยี่ยมมายาม กะย่างลำไปลำมาอยู่เก่านี่แหละ บ้านสวนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวนบ้านๆ โอเค พ่อแม่พี่น้อง แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ อยู่ดีมีแฮงค่ะ สวัสดีค่ะ